สบายดีป้าลุง เออ สบายดี
สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สวัสดีครับ คริสต์มาส Merry Christmas นะจ้า สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสก็สิไปแจกของพี่น้อง อันนี้ก็คือทีมงานนะคะ เอาสบายดีป้าลุงป้าลูก
สบายดีลูก แมว กูสบายดี กูสบายดี สบายดี สบายดีไว้
อันนี้ก็คือทีมงานเด้อ กำลังสิไปแจกขนมจีนเองพี่น้อง เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสกะทำบุญทำอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเอาของกินไปแจกชาวบ้านจังซี่นะ
บอกเลยอ้อม
กะอาจสิบ่หลายดอก ขนมจีน ขนมจีนกับขนมจีนแค่แบบว่า 20 กิโลพี่น้อง ฮอดไสกะแจกฮอดนั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็มีขนม มีลูกอม มีอมยิ้มแจกเด็กๆเนาะพี่น้อง ตามกำลังทรัพย์เฮาแหละเนาะพี่น้อง แต่เฮาก็อยากแจก เฮาก็อยากแจก อยากให้เป็นเทศกาลแจก เฮาก็อยากแจกก็เลยได้ไปแจก แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอก ขนมกะอาจสิบ่เท่าใด แล้วก็สิมีขนมจีนจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องไปแจกนำกันนะคะ Merry Christmas จ้า อันนี้คือทีมงานตัวน้อยนะคะ ใส่ขนมให้ใส่ลูก อีกถุงหนึ่งได้จ้ะ นี่จ้า มีอมยิ้มกับขนมเด้อ อ้ายลูกสาวเคยกินอย่างเดียว <laughs> อันนี้คือทีมงานนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนเสื้อผ้าจากพี่ปุ๊นะจ๊ะ เสื้อผ้าหมวกก็จากพี่ปุ๊ ขอบคุณหลายๆจ้า กำลังจะไปแจกของกินนะจ๊ะกับเด็กๆจ้ะพี่น้อง
ไม่มีอะไร
Merry Christmas พี่น้องจ้า วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะจ๊ะ เฮาก็จะไปแจกข้าวปุ้นนะคะ แจกแบบว่าโบราณแฮงพี่น้อง นางสิไปขายข้าวปุ้นนั่นเองพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ตะกร้าข้าวปุ้นนาง นางสิไปขายข้าวปุ้นนะคะ เออ มาก็บ่ได้รีรอนะจ๊ะ ข้าวปุ้นบ่จ้า ข้าวปุ้น เออ มา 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 ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น จานละ 10 บาท 20 บาท พี่น้อง มา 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 ขายข้าวปุ้น เอาจานมา จานมา
จานมา จาน
Merry Christmas มาขายข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมา จักอะไร ใส่อะไรไอ้ตู้นะ จักจับ จักจับมาค่ะ พี่น้อง ขายข้าวปุ้นก่อนเด้อค่ะ
เห็นมา เห็นมา
จักจับ เอา โอ้ จับ เดี๋ยวพอแล้ว
จับเดียวพอเลย ซอยนะ
จับเอาของให้แม่จัน
เอาผักหยิบเองนะคะ
เอาคุณให้ครู ครูจะเอาข้าวปุ้น
แซ่บเนาะ น้ำมันก็ได้
โอ้ เบิดแซ่บอยู่นี่แหละค่ะ ผักหยิบเองนะคะ เบิดแซ่บอยู่นี่แหละค่ะ น้ำข้าวปุ้นนะคะ พี่น้องค่ะ เออ
อาเจ้
เออ จัดมา จัดมา เออ มันหล่นจาน พี่น้อง สไลด์เกาะคุณใส่สู
โอ้ย
พี่น้อง ขายข้าวปุ้นค่ะ สันตี้ขายข้าวปุ้นนะคะ นี่ ข้าวปุ้นนะคะ จานละ 5 บาทจ้า เปล่าค่ะ แจกฟรีค่ะ เมอร์รี่คริสต์มาสนะคะ แจกฟรีนะคะ พี่น้องขา เออ แจกแบบดึกดำบรรพ์โบราณนะคะ หาบนะคะ มาข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น โอ้ย ชุดกะหลุดบัดนี้พี่น้อง มัดไหม มัดไหม
ชุดมันหลุดแล้วมัน
ใช่แมวนะ
Merry Christmas เปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ จะไปแจกขนมจีนนะคะพี่น้องคะ นี่ วิธีการแจกขนมจีนนะคะ Merry Christmas จ้ะพี่น้อง แจกขนมจีน แจก แล้วก็แจกลูกอม อมยิ้ม ส่วนลูกอม อมยิ้มขายเด็กน้อยเป็นคนแจกเลย ให้ลูกหลานเป็นคนแจกครับ ก็สิไปครับพี่น้อง ไปนำกันจ้ะ ข้าวปุ้นบ่จ้า จานละ 20 จานละ 10 ก็ว่าไป แต่สุดท้ายก็แจกฟรีคือเก่าจ้า มาขายค่ะ มาขายไม่ได้มาแจก คันขายไม่ได้ก็แจกค่ะ
ขายได้
เอ้ย ตอนนี้คือหลายคนได้กินข้าวปุ้นบ่เนาะ หมาเห่า หมาเห่าสันติ ตายแล้ว บ้าบ่เคยเห็นสันติมาสั่น ตายแล้ว มาได้บ่ได้เศร้าเห่าแล้วมันตื่นกระเทยนั่นน่ะ โอ้ย บ่เคยเห็น สุดอีกกระลุดดีๆ นะ โอ้ย ค่ะ
ขาย ขายข้าวปุ้นนั่น ขายนั่นน่ะ หลายคนนะ
คือสิมาขายดีกะด้อกะเดี้ยนะ เฮ้อ ข้าวปุ้นเนาะ
จาน
อ่ะ มา มา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นจ้า 10 บาท 20 บาทนะคะ สุดท้ายก็แจกฟรีนะคะ
ใส่หยังข้าวปุ้นนั่น
ใส่จาน ใส่จาน
จานมาอย่าง
ใส่จานโฟม
ว่าจะต่อมาคะแนนนี่นะจังหวะ
ใส่จานโฟม
แม่นจังหวะ
แม่น คนสิกินได้
เรียกว่าใส่ปลาทูเห็นเนาะเขา
ไก่ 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 น้ำยาไก่ น้ำยาปลา ก็จะมีตีนไก่ได้จักหน่อย เอา พอได้กินกะเชิญนะคะ ถ้าพอได้ก็กินก็ขอผ่านนะคะ
กินกันได้เลยเนาะ
เอามาแม่เลย
โอ้ย
แจกหมดทุกคนเลย
ผักกันพ่อกัน
ข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นเด้อ
Merry Christmas จ้า ข้าวปุ้นเด้อจ้า แจกฟรีจ้า Merry Christmas Merry Christmas นะคะ ขนมจีนแจกฟรีจ้า ข้าวปุ้นแจกฟรีนะจ้า Merry Christmas นะจ้า
ข้าวปลาเค็มข้นค่ะ แค่นั้น
น้ำข้าวปุ้นนะแซ่บแท้เลยนะพี่น้อง แซ่บแต่ลงจากสวรรค์สุดจ้า แล้วบ่ แซ่บตั้งแต่ยังลงจากสวรรค์ ฉันมาขายข้าวปุ้น ขายดีแท้วะ
เย็นกินเย็น ใส่ลูกตัวนั้น
ขายเป็นตะรวยแท้
มากินอยู่เพ่ เพ่นั่ง
คือขายดีเป็นตะรวยแท้พี่ดา เอามีอะไรอีก เอาบ่คะ
เอาขอยทั้งนั้นได้
น้ำข้าวปุ้นนะ
คอยได้เห็ดแซ่บกว่าดอก เบิร์ดแซ่บอยู่นี่แหละค่ะแซ่บเป็นลูกเป็นสวรรค์คนแหละค่ะ
ขนมก็บอกมาแจก
ขนมก็มาแจก
ขนมที่แจกเด็กน้อยผู้ใหญ่น่ะกินแต่ข้าวปุ้นกับพ่อ ผู้ใหญ่น่ะกินแต่ข้าวปุ้นกับพ่อเด็กน้อยแจกขนม
ผู้เฒ่ายา ผู้เฒ่ายา
ผู้เฒ่าเรากินแต่ข้าวปุ้นกับพ่อ
มานะคะ มากิน
โอ้ยขายดีแต่ไม่ได้โอ้ยโคตรโพ
นั่นแหละบาท
นั่งกินเลยนั่งกินมา
Merry Merry Christmas Happy New Year Merry Merry Christmas นาย Happy New Year ค่ะ Merry Christmas จ้า อ่ะบนระบอกครบระบอก
มันได้กินแล้วบอกซีนะ
ได้ไปเอาอีกบ่
ยังอยู่นี่ได้ใช้บัว
อาจจะไปกดมันบอกค่ะ กดมันก็กินข้าวปุ้นก่อนค่ะนี่จ้า Happy Merry Christmas นะคะ Happy New Year นะคะ
ไปเผาอยู่ลุ่มกูแล้ว
โอ้ยขายดิบขายดีพี่น้องค่ะ Happy New Year เอาตีนบ่จ้า เอาตีนบ่จ้า
เอาจ้าตีน
เอาบ่เอาตีนบ่จ้า ยันว่าบ่อยาก
กูร้อนนะ
ยันว่าบ่อยากกินตีน
โกงเมียนจองน้ำมันสิบ่ได้กินนะ
เอาตีนบ่จ้า
ถือไว้ลูกถือไปกินส่วนมันก็ได้มันใส่ถ้วยโฟมหมดเนี่ย
เอาตีนบ่จ้าเอาตีนบ่จ้าโอ้โห
พี่น้องผมขอบใจหลายๆเด้อเจ๊เด้อ
ไกลมาแล้วก็ได้
ให้ถึงสามตัวเด้อปีใหม่เด้อฉลอง
สาธุจะซื้อยังเลขกับบริซื้อเศษถืออยู่ ซื้อบริซื้อเศษถืออยู่
ถูกแล้ว
บริซื้อถือ
ถูกเลขทั้งเพชรทั้ง
Merry Christmas นา Happy New Year ไปต่อค่ะพี่ราคาแจกขนมจีนนะคะ ขายดีขายดีนะคะผู้ใหญ่บ้านก็มาซื้อนะคะ เออ
โอ้ยค่ะ สูตรคนนะคะ
ขับปุ้นเด้อขับปุ้นฟรีเด้อบ้าแม่ลาดผ้านะเอาบ่
มาเอาจ้า ขายดิบขายดี
Merry Christmas จ้าพี่น้อง ขับปุ้นขับปุ้นฟรีมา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 
ลุดลุดอันนั้นอันนั้นอัน
อันนี้ก็ลูกดี
อัน
ขับปุ้นฟรีขับปุ้นฟรี Merry Christmas จ้า
พี่ได้อยู่พี่ได้ ใหญ่ก็มี เห็ดเป็นจานเลย
เอาเลย
Merry Christmas Merry Christmas จ้า ข้าวปุ้นจ้า ขนมจีนยั่วๆ จ้า อ่ะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แจกฟรี แจกฟรีจ้า จ้า Merry Christmas จ้า มาเด้อแม่ มากินข้าวปุ้นนั่น มา มาเอา อยากมาเดี๋ยวนี้ เอาข้าวปุ้นนี่ ข้าวปุ้นนะคะ Merry Christmas จ้า ปกติ Merry Christmas เขาแจกขนมตามไปป่า แล้วแจกข้าวปุ้น แต่พอเราอยู่บ้านนอกคอกนาก็หาข้าวปุ้นแจกค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ได้บุญได้กุศลนำกันจ้า แจกคนในชุมชนในหมู่บ้านเจ้าของแหละพี่น้อง ก็สิมีข้าวปุ้นหาบแจกในชุมชนเจ้าของแหละ ก็ข้าวปุ้นก็บ่ได้หลายปานใดดอก 20 โล แต่เท่าที่ฮู้นั่น บ่ได้ฮอดไสก็สิเบิดละค่ะ ขายดีแฮงค่ะ ก็สิมีทีมงานเนี่ยค่ะ เด็กๆ นะจ๊ะ Merry Christmas ขอบคุณพี่ปูนะคะ สำหรับชุดที่สวยให้เด็กๆ นะจ๊ะ ท่านบอกกินบ่ได้นะ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีวันคริสต์มาส ก็เลยแจกขนมจีนจ้า พี่น้องจ้า แจกคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ แจกกะซ้ำ เดี๋ยวก็บ่ได้มีเงินดอกพี่น้อง ก็แจกซ้ำที่จิตใจอยากแจกแหละ เพราะว่าขนมจีน 20 โล แล้วก็พวกเครื่องก็สิเบิดประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 เลยแหละ แต่ว่าใจเขาอยากแจกอยากเฮ็ดบุญนะเนาะพี่น้อง ก็เลยได้แจก มา มา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แจกฟรี เบลลิกาโอลาเว ที่จะจ่ายมาเด้อค่ะ ข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้น แจกฟรี แจกฟรี Merry Christmas ไปปูข่อยคือดูแท้ ข้าวปุ้นเด้อปู ข้าวปุ้นเด้อ
เอานะแม่พี่นางข้าวปุ้น
มา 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 ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
เพิ่นนี่ นี่เอานำเจ้เพิ่นนี่ นี่ นี่นำเจ้นี่
นี่ ไปเอามาไว้ให้เขากินเร็วๆๆ บ่ได้ให้เธอ
ของฟรี แจกฟรี แจกฟรี
แจกฟรี
ย่าไปจ่าย
นี่เด้ เออ ของเจ้เพิ่นนี่เอานะ พอละ พอละ นี่เอาให้เพิ่นแน่
มา มา แจกฟรี แจกฟรีเด้อ บ่ได้ขายเด้อค่ะ แจกฟรี
เงินเรา
Merry Christmas แจกฟรีจ้า แจกจ่ายเพื่อบุญเพื่อกุศลนะคะ กินอิ่มๆ ค่ะ กินนำลูกนำหลาน ลูกหลานก็ได้บุญได้กุศลนั่นแหละ เออ บ่ได้เอาเงินเอาคำหรอกค่ะ กินนำลูกนำหลานก็ได้บุญได้กุศลจ้า
ของบ่มี
ข้าวปุ้นแจกฟรี บุญกุศลนะจ้า บ่ได้คิดเงินคิดทองดอกพี่น้อง ขอแค่กินนำลูกหลานกับมีความสุขแล้วแหละ เพราะว่าเฮ็ดมาให้ลูกหลานให้ นี่แหละ ปู่ย่าตายายในบ้านกินนี่แหละ กะเฮ็ดได้ส่ำนี้เฮ็ดซะเนาะ
บ่ เพิ่นบ่เอาคืนดอกถ้วยนะ
บ่ได้เอาคืนถ้วยไปเลย เป็นถ้วยโฟม โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปีใหม่เลยเด้อ เออ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ แม่น อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรลูกหลานนี่แหละ
พอจะเห็นพรมานั่งที่กูว่า
ซื้อได้บ่เอาบ่
ไม่เอาแล้ว ใส่หมากถั่วนำเด้อ
ถั่วบ่มีเลย
เนี่ย หยิบใส่ให้บอกแล้วแหละ ถั่วดำก็มี
ลิกาเบล ลิกาโอ ลาเวอา ไปค่ะ
ใส่ให้แน่เหยื่อน่ะ
โอ้ย หยิบเองกับมือก็มี
มือเปื้อนเลยนั่น
ใจเย็นๆ ไม่เอาหน้าคนสวย
เอาก่อน เอาก่อน กินก่อน
มาค่ะ มาค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ เออ แจกฟรีค่ะ เมอรี่คริสต์มาสนะจ๊ะ แจกฟรีวันคริสต์มาสจ้า
ใส่ลายแล้วมันก็ลุ่น
บ่แล้ว
หยิบมากูแน่
เต็มจานพี่น้อง
ตัวนั่น
แล้วแต่เพิ่นบ่อิ่มมาเต็มจาน สุขาลายจานจะมาสองคนไหน
โยโยโย
อ่ะ ถุงห้าสิบขาดทางหามื้อ ไปน้ำดิ
ตักน้ำไม่ได้ตามน้ำหมอใหญ่นะ น้ำเบิดแล้ว อ่ะ แมรี่คริสต์มาสพี่น้อง แจกขนมจีนเด้อค่ะ เออ เพราะว่าจะได้กินทั่วถึงกันในหมู่บ้านนะคะ ก็แจกตอนที่นักแจกได้แหละค่ะ เพราะนั้นก็มีส่ำนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยดอก แต่ก็อยากเฮ็ด ได้มาคือเบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้ะ ผสม
คือขายดีแท้ บ่ได้พอใจ
ขายนัว ขายนัว
ไม่จะไปซื้ออีกเพิ่มอีกบ่นี่นะ
มาว่าจะไปซื้อให้เนี่ย
พี่ พี่
ป้า น้ำหม้อบักใหญ่คือเบิดไวนะพี่น้อง
เดี๋ยว
<laughs> พอดีวี่ไปเลย
มันได้ไปฮอดใสจับเบิดแหละ
จะแล้ว
ขายดี ขายดีพี่น้องค่ะ เมอรี่คริสต์มาส มาแล้วก็พี่ขนมฮักก็ยังหลายอยู่ คือบ่ค่อยเห็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยไปใส่เบิด
ออกหน้าเบิด
เด็กน้อยบ่มีคุ้มมานี่
คือบ่เห็นมีเด็กน้อยนะ ขนมก็หิ้วว่างเปล่าอยู่นะ
คุ้ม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 
ไปคุ้มเพราะว่าเด็กน้อยหลาย ไปคุ้มไปคุ้มไป เมอรี่คริสต์มาสจ้า ขนม ขนมจีน ข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นเด้อจ้า โอ้ย คนคือหลายแท้พี่นะพี่น้อง
นั่งลงนี่เลยนั่ง
ป้า คนคือหลายแท้พี่เหรอ พออยู่ อ๋อ พออยู่ คือมาหลายแท้
มันพอเลย
พออยู่บ่ โอ้ย ไปตั้งชื่อใหม่เลยเด้อ
สาดก็มีเฮ้ย
สาดกะตั้ม มีแต่คนบ่อยู่ในนี่นั่น
เฮ้ย เพราะว่าแม่ยังจะบ่มีคน
มาเบิ่งแต่เอา มา มา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกินนำกันเด้อจ้า เมอรี่คริสต์มาสจ้า เอาจ้อง เอาเด้อ
บ่วง หยิบเอาบ่วง
หอมตัวใส่แขวทั้งหลุมทั้งเทิงน่ะจักร้อย
โอ้ยคือวัดไว้ถ้าได้อยากไปซื้อจัก100โลประเทศแบบนี้
จักร้อย ก็ดูเรื่องกัน500พันแซ่ของเราเราบ่รู้กัน120,000พันแซ่ของเรา
ใจเด้อ
ของกูแซ่ 400หนึ่งเลย
เอาปักโก้
ใช่แล้วทั้งเทิงกัน
ลีกาเปลลีกาโอ้ยเฮือนตกคืองามเธอ
500ก็สิ
ลีกาเบลลีกาเบลลีกาโอลาเวล มีความสุขที่ได้แจกนะครับพี่น้องเจ้า แต่ว่าคุณทรัพย์เขาไม่ได้หลายก็แจกได้ทรัพย์ที่เขาแจกได้แหละพี่น้อง ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย
สะพายกินข้าวเด้อ มามามากินข้าวด้วยกันมา
ขับโป๊ดขับโป๊ดแจกฟรีแจกฟรี Merry Christmas นะจ๊ะ
โอ้ยเองไม่ได้กินซ้ำเอ้ยไปเอามาใหม่เด้อเจ้เอ้ย
อย่าบดทันอยู่เด้อผู้ใดมาจ้า
ฮะ
มาจ้ากระเบิดนะคะ
เขาในกล้องแล้วมันงามดิซูกล้องมันงาม ได้มาเป็นตากล้องนะจ๊ะ
คนมันหลายคนมันหลาย พี่น้องเนาะในใจก็อยากซื้อสัก100 โลพี่น้องเอ้ย
แม่เอาแม่
หากบ่มีเงินเอาสับนี้แหละ
น้ำเบิร์ด
น้ำกับเบิดเลยน้ำข้าวปุ้นนี่แซ่บหลายได้สิบอกให้เด้อ
น้ำเบิร์ดละจ้า
แซ่บโพดโพเด้อค่ะนี่ตั้งใจเห็ดด้วยใจนี่เห็ดเข้มข้นให้พ่อมนี่ ไปซื้อกินไม่ได้เข้มข้นปานนี้เด้อดิแจกฟรีกับเข้มข้นเพราะว่า เราใส่ใจในการทำเพราะว่าเรามีความสุขในการแจกนะพี่น้องเนาะ มันคือความสุขเล็กๆน้อยๆ การแจกได้ตามคุณทรัพย์ของเฮาแหละพี่น้องเนาะ โอ้น้ำข้าวปุ้นทั่วหม้อบักใหญ่คือเบิดไว้เถอะวะ
เอ้าตักใส่ธงเด้
น้ำข้าวปุ้นน่ะหม้อ45พี่น้องเต็มหม้อ45นะหม้อบักใหญ่นะเบิดแป๊บเดียวก็เบิดละ
แม่เป็นหยัง มาป้ากินข้าว โลดอ่อนนี่แล้วนะ โอ้ยจะเอาจังได้บ่มีความสุข ใช่ยังเลยนะ ฮะ
คนโสดขนาดใสแต่ว่า
นี่นั่งอะไรนะ เขา
เลกาเบลเลกาเบลเลกาโอลาเวล วัดคริสต์มาสนะครับปีใหม่แล้วเด้อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับกับพี่คุณทรัพย์แจกได้สนิทพี่น้องเอ้ย โชคดีปีใหม่ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยสุขสุขคนเด้อ เด็กน้อยไปใส่บนวันนี้ แจกแล้วบ่ลูกขนมนะแจกแล้วบ่ ผมนี่เลยจ้ะ เอาไปแจกขนมต่อครับกัน ขอบคุณบ่แล้วก็ไปแจกขนมต่อ
นี่แหละเพิ่นเอาไปเบื้องนั่นยังไม่หลาย ก็เขาก็เมื่อไว้กินอยู่เรือนนะ
น้อง เบิดแล้วจ้า แป๊บเดียวก็เบิดแล้วจ้า ในใจอยากได้ 100 โลพุ้นแหละ เงินบ่มีซื่อๆ แหละ เออ ให้รวยก่อนสิแจกให้เป็นเบิดบ้านนี่พี่น้องเอ้ย เมอร์รี่คริสต์มาสเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกับปีใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคน ข้าเจ้าขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า แต่ก็จะไปแจกต่ออยู่ ผมยังมีขนมอยู่พี่น้อง แต่ได้ก็ขอบคุณสุขุสุขคนนะจ๊ะที่ติดตาม
อะไรเยอะ
พอลล่านะจ๊ะ สบายดี
สบายดี ขนมน่ะ